ชาวพุทธเรา มีหลายๆสาเหตุ ที่เข้ามาสู่ พระพุทธศาสนา บางคนบางท่านมาบวช มาประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะเห็นความทุกข์ในชีวิต เห็นความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด บางคนบางท่าน ก็มาเพราะอยากตอบแทน บุญคุณของผู้มีพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ เลยมีประเพณีบ้างบวชให้คุณพ่อคุณแม่ ทำความดีอุทิศให้ท่าน อันนี้ก็เป็นบุญกุศลระดับกามพจร ก็ยังเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะอุทิศบุญกุศลเนี่ยมีหลายแบบความดี นะถ้าบวช หรือมาวัดแล้วเราไม่ประพฤติปฏิบัติ มันก็ไม่ได้บุญกุศลอะไร นะวัดก็คือวัดเป็นสถานที่แห่งหนึ่ง ให้เราได้มีโอกาสมาบำเพ็ญ ความดีทำบุญกุศลได้อย่างสะดวกสบาย นะเพราะฉะนั้นบวชเรียนมาเราก็ทำเต็มที่ ร่างกายของเราเนี่ยคือมรดก ของคุณพ่อคุณแม่ เลือดเนื้อร่างกายเราก็เป็น มรดกที่มาจากคุณพ่อคุณแม่ตกทอดมาสู่เรา ทุกๆอวัยวะของเราก็เป็นของคุณพ่อคุณแม่ ยกให้เรา เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เรามาทำความดี เราเอาธาตุขันธ์ร่างกายนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ นะมอบให้เรา มาทำความดีด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ นะแล้วก็อุทิศไปคืนท่านไปอุทิศตอบแทนบุญคุณท่านไป อันนี้เป็นสิ่งที่ดี ความดีมีหลายประเภท นะบุญกิริยาวัตถุ ตั้งแต่การให้ทาน นะสละทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองเพื่ออนุเคราะห์ นะทนุบำรุง พระพุทธศาสนา นะช่วยเหลือคนยากไร้ ช่วยสัตว์ นะที่เดือดร้อนช่วยสัตว์ทั้งหมด และเป็นส่วนแห่งทานนี่เราได้บุญ นะสามารถทำได้ตลอดเวลาถ้าหากเราอยากอุทิศความดีให้คุณพ่อคุณแม่เราให้ผู้ที่มีพระคุณต่อเราเราก็ทำได้ทุกๆที่ ไม่ได้มาวัดเราก็ทำได้ นะเราสละแรง สละแรงกายก็ได้ นะสละทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองก็ได้ เราไม่มีทรัพย์สินเงินทองเราใช้แรงกายเราช่วยก็ได้อย่างเช่นพระเรามาบวช เราไม่ได้มีสตุ้งสตังเหมือนโยมเขาเราเราก็ใช้แรงกายเรา ดูแลศาสนสถาน นะดูแลให้ดีเรียบร้อยคนสร้างศาลามาเขาทำมาได้บุญแล้ว เรามาดูแลศาลาให้สะอาดสะอ้านห้องน้ำห้องท่าถนนหนทาง กุฏิทั้งหลายนะที่เป็นของสมบัติของสงฆ์เราช่วยดูแลเราเหมือนเราใช้ได้ทำทานเพราะเราใช้แรงเรารักษาสิ่งนี้ให้ใช้งานได้ดี นะนี่เราก็เป็นส่วนที่ทานเราได้ทำตลอด นะรักษาศีลเราก็รักษา นะศีลญาติโยมก็ศีลห้าศีลแปด พระเราก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดรวมทั้งศีลนอกพระปาฏิโมกข์ด้วยอีก สองสาม พันข้อเราก็รักษา เป็นการดูแลเป็นการ ฝึกหัดนะให้กายวาจาของเรานะ ไม่ทำบาปกรรม เป็นกายวาจาที่แสดงออกมาด้วยความ งดงาม ความเรียบร้อย นะความสงบเสงี่ยม นะเป็นความงดงามทั้งสิ้น นะทางใจเราก็ต้องมีจิตตภาวนา ดูแลใจเราสั่งสอนอบรมจิตใจตัวเอง ไม่ให้กิเลสมันเกิดขึ้นมา อันนี้การฝึกจิตตภาวนานี่ก็เป็นบุญกุศลศีลก็เป็นบุญทานก็เป็นบุญ เราไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินเงินทองเราก็ใช้แรงกายเราใช้กำลังสติปัญญาเราช่วยเหลือผู้คนได้ ใครมีความฉลาดใช้กำลังสมองเราช่วยแก้ไขปัญหาช่วยเหลือผู้คน นี่เราก็ได้บุญกุศล นะสิ่งที่เราทำ เราใช้แรงกายเราใช้กำลังสติปัญญาของเรานี่เราช่วยคนไปแล้ว นะวันหนึ่งเรามีคุณธรรมธรรมะ เราไปแนะนำสั่งสอนคนอื่นเราก็ได้บุญกุศล นะแนะนำเพื่อนฝูงหมู่คณะเราก็ได้บุญกุศล นะการมาฟังธรรมะเราก็ได้บุญเพราะเราได้แง่คิด นะเราได้ฟังธรรมะมีแง่คิดใหม่ๆรู้จักบาปบุญคุณโทษทางเจริญทางแห่งความเสื่อม นะเราก็นำสิ่งนี้ไป สั่งสอนคนอื่นต่อได้อันนี้ก็เป็นบุญกุศล บุญจากการอ่อนน้อมถ่อมตน นะอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้ใหญ่ นะอันนี้ก็เป็นบุญกุศลความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่เป็นคนแข็งกระด้างอันนี้ก็เป็นบุญกุศล นะการทำจิตให้ตรง คือรู้จัก เรื่องกรรมผลแห่งกรรมไม่ไม่ใช่เป็นคนหลงงมงายรู้จักทางเจริญทางแห่งความเสื่อมเป็นสัมมาทิฏฐินี่ก็เป็นบุญ เพราะฉะนั้นเราทำความดีได้ทุกเมื่อ ทำบุญเสร็จแล้วเราก็เอาความดีนี้อุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ นะยังมีบุญอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอนุโมทนา เวลาเราไม่มีโอกาสทำความดีเราเห็นคนอื่นทำความดีเราก็ยินดีกับบุญของคนอื่นด้วย ยินดีกับความดีของคนอื่นด้วยเราอนุโมทนาเราก็ได้บุญนั้นด้วย นี่สำหรับคนที่ต้องการระดับบุญกุศล บุญอย่างอื่นเรายังทำง่ายแต่บุญเรื่องจิตตภาวนาเป็นของที่ลึกซึ้ง เพราะว่า ไม่ใช่ทำกันง่ายๆวัตถุประสงค์ของการเจริญจิตตภาวนาก็มีหลายระดับ นะบางระดับก็แค่เกิดความแช่มชื่นเบิกบานขึ้นมาในใจ นะบางคนบางท่านตั้งเป้ามากกว่านั้นต้องการมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นแผนที่เดินทางเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรามีแผนที่ที่ผิด เราไปไม่ถึง เหมือนเราจะมาจากกรุงเทพนะกลับบ้านปราจีนกลับบ้านที่สระแก้ว นะแผนที่เขียนไว้แค่มาถึงนครนายกเราก็จบอยู่แค่ตรงนั้น ไม่มีวันมาถึงปราจีนไม่มีวันถึงสระแก้ว ลักษณะเช่นเดียวกันแผนที่เดินทางก็ต้องถูก เราก็ต้องเดินด้วยนะเราจะถึงเป้าที่หมายได้ คนมาฝึกหัดปฏิบัติใหม่ๆ นะเราต้องรู้จัก นะเริ่มต้น นะการประพฤติปฏิบัติจิตตภาวนามีสองแบบ แบบแรกเขาเรียกว่าสมถะ นะคืออุบายทำจิตให้เกิดความสงบระงับตั้งมั่นขึ้นมานะอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าวิปัสสนา การเห็นความจริงรู้ความจริง ทั้งสมถะและวิปัสสนามีบาทฐานเริ่มต้นมาจากสติ นะสติคือความระลึกไม่เผลอ นะเราฝึกหัดสติมีความระลึกไม่เผลอในปัจจุบันตลอดเวลา เพื่อให้เกิดสัมปชัญญะมีความรู้ตัวขึ้นมา จะทำอะไรก็ต้องมีสติตลอดเวลาอันนี้คือเบื้องต้น แม้ว่ายังไม่ใช่กรรมฐาน ถึงความสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน แม้แต่คนปกติ นะที่ไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติจิตก็ต้องมีสติอยู่ เราจะเห็นคนขาดสติมากมายในสังคม พูดอะไรก็ไม่คิด ทำอะไรก็ไม่คิด นะตลอดเวลาแม้แต่ตัวเองคิดอยู่ก็ยังไม่เท่าทันความคิดตัวเอง นะเป็นคนหลงอยู่ตลอดเวลา ทำอะไรก็ตามสมองตัวเอง ไม่มีการใคร่ครวญ ไม่มีการยับยั้งชั่งใจเราจะเห็นคนในสังคมมีประเภทนี้มากมาย คิดอยากด่าใครก็ด่าคิดทำไม่ดีก็ทำไม่มีอะไรเลย ศีลก็ไม่มีสติก็ไม่มีมากมาย เบื้องต้นแต่คนที่มาฝึกหัดปฏิบัติจิตใจต้องการคุณงามความดีมากกว่านั้น นะเราก็มาเริ่มต้นจากการฝึกสตินี้ สติคือความระลึก นะไม่เผลอระลึกอะไร ระลึกรู้ในปัจจุบัน สิ่งที่เราทำอยู่ นะเราทำอะไรเราเรารู้เราต้องรู้ขณะนี้เราทำอะไรอยู่เพื่อไม่ให้จิตคิดไปเรื่องอื่น ถ้าเรามีกรรมฐานประจำใจยิ่งดี การระลึกเฉยๆนะเป็นเราจะเผลอไปได้ง่ายเพราะจิตดวงนี้นะเราเคยปล่อยมานานแสนนาน ไม่เคยฝึกหัดมานานแสนนาน จิตคุ้นชินกับการปรุงแต่งจิตคุ้นชินกับการขาดสติ นะการที่เรามีสติเข้าไปรู้เท่าทันบางครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ความภาคความเพียรทำตลอดเวลา สติที่ระลึกอยู่ในปัจจุบันอะไรก็ได้เราทำงานอย่างเช่นเราทานข้าวเราต้องรู้ว่าขณะนี้เรากำลังทานข้าวอยู่ เดินเราก็ต้องรู้ว่าเรากำลังเดิน รู้แบบนี้ตลอดเวลาทำกิจการงานใดรู้ตลอดขับรถไม่ใช่ขับรถไปคิดเรื่องอื่น ขับรถก็ต้องรู้ว่าขับรถดูรถเฉพาะหน้าเรา นะกวาดวัดถูศาลามีสติกับการงานเฉพาะหน้านั้นตลอดทำงานบ้านทำงานที่ทำงานแต่หากที่ต้องใช้สมองคิดงานขณะนั้นเราก็คิดที่งานไปเลย จะมาสติรู้ในปัจจุบันตอนเราทำอย่างนี้ นะให้มีสติอยู่กับการงานเฉพาะหน้าที่เราทำรู้เฉพาะงานที่เราทำไป ขณะที่เราไม่ต้องยึดกับใครให้มีกรรมฐานประจำใจ กรรมฐานอะไรก็ได้ นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะหรือพระพุทธองค์พระพุทธองค์ขณะที่ท่านพระองค์ตรัสรู้ ท่านก็ฝึกพระองค์ก็เริ่มมาจากอานาปานสติดูลมหายใจเข้าออกของตัวเอง นะเราจะดูลม ตามอย่างพระพุทธเจ้าก็ได้อานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าเราก็รู้ ลมหายใจออกเราก็รู้รู้แบบสบายสบายอย่าไปบีบบังคับลม ให้รู้ตามธรรมชาติดูร่างกายนี้หายใจนะเขาหายใจยาวเราก็รู้ว่ายาวหายใจสั้นก็รู้ว่าหายใจสั้น เข้าออกยาวเข้าออกสั้นรู้ตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆนะอย่าไปบังคับลมตรงไหนที่เรารู้เด่นรู้แล้วสบายบางคนรู้สบายที่ปลายจมูก บางคนรู้สบายที่ท่ามกลางอกหรือที่ท้องคอหรือตรงท้องแล้วแต่หรือรู้เฉพาะหน้าตรงไหนก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าสบายไม่เกิดความอึดอัดเราก็รู้ที่ตรงนั้น เพียรรู้ลมหายใจของตัวเอง บางคนก็สำทับไปด้วย ลมหายใจเข้าระลึกพุทลมหายใจออกระลึกโธอันนี้ก็ได้ นะดูหรือแม้แต่บางคนไม่ชอบดูลมหายใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่าเรานะสอนให้บริกรรม บริกรรมคำว่าพุทโธคือระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ระลึกเพื่อให้เกิดผู้รู้ในใจเราขึ้นมาแต่คำว่าพุทโธเป็นอุบายล่อเราก็ท่องพุทโธพุทโธในใจไปเรื่อยๆรู้สึกตรงไหนรู้สึกท่ามกลางอกเราก็ท่องพุทโธตรงท่ามกลางอกของเรา รู้สึกเฉพาะหน้าเราก็ท่องพุทโธพุทโธเฉพาะหน้าเรา เหมือนกับลมหายใจเข้าออกเมื่อมีความคิดนึกปรุงแต่งเราก็แค่ดึงกลับมา เราดูลมหายใจเมื่อมีความคิดไป ปรุงแต่งไปสิ่งภายนอก นอกเหนือจากลมหายใจเราก็ระลึกกลับมาที่ลมหายใจกลับมารู้ลมหายใจใหม่ หากเราระลึกคำว่าพุทโธบริกรรมพุทโธ เมื่อมีความคิดเราก็ทิ้งความคิดกลับมาบริกรรมใหม่เพียรฝึกแบบนี้ นะทุกครั้งที่เรารู้ว่ามีความคิดปรากฏขึ้นมาหมายความว่าสติเราระลึกทัน ระลึกรู้ไปในปัจจุบันรู้ว่าขณะนี้เราไม่ได้อยู่ในกรรมฐานเป็นความคิดไปละสติมีการฝึกหัดนะเรากลับมากรรมฐานใหม่สติเราก็ได้ฝึกหัดขึ้นมาครั้งหนึ่ง นะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไป ถ้าหากขณะใด มีความคิดนึกปรุงแต่งเราก็อย่ารำคาญความคิดนั้น ให้คิดว่าเป็นเรื่องปกติทุกครั้งที่เรารู้เท่าทันนั้นคือเราได้ฝึกหัดแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ฝึก นะเพียรทำไปต่อเนื่องด้วยความภาคความเพียร จิตก็ค่อยๆเกิดความสงบขึ้นมา เสียจิตจะมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานเรานั่งไปมีแต่ลมหายใจเข้าออกเบาสบาย ระลึกถึงพุทโธก็มีแต่คำว่าพุทโธเบาสบายไม่มีสิ่งอื่นมาแทรกนะสิ่งอื่นภายนอกค่อยๆน้อยลง เสียงที่เคยรบกวนเราก็ค่อยๆเบาไปเราได้ยินเสียงอยู่แต่เราก็ไม่ได้ปรุงแต่งไม่เกิดความรำคาญ นะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่อยแผ่วลงไปความรู้เด่นมากขึ้นก็คือลมหายใจก็เด่นขึ้นมารู้ชัดขึ้นพุทโธก็ชัดๆขึ้นมานะเพียรทำต่อเนื่องไปจนถึงจุดหนึ่งที่จิตสงบ นะจิตจะปล่อยวางทั้งหมดนะโดยธรรมชาติของจิตลมหายใจที่เคยรู้ก็รู้สึกว่าทำไมมันแผ่วไปเรื่อยๆ ความรู้สึกตัวมากขึ้นแต่ลมหายใจน้อยลงน้อยลงจนวัน ขณะหนึ่งลมหายใจหมดไปจากความรู้สึก คำว่าพุทโธก็เช่นเดียวกัน นะเหมือนเราพูดพุทโธไม่ได้แต่เราก็รู้ตัวอยู่เราพูดบริกรรมคำว่าพุทโธไม่ได้นั่นคือจิตเกิดความสงบขึ้นมาและเป็นความว่างขึ้นมาเราก็รู้สึกที่ตรงนั้น บางคนขนาดก่อนไปก่อนไปถึงความว่างอาจจะมีอาการทางจิตบ้าง บางทีน้ำตาไหลตัวยืดตัวโต นะบางทีก็หัวโตมือใหญ่น้ำตาไหลขนลุกพอง บางทีกายโยกคลอนนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งปิติเกิดได้หมดอันนี้ก็ไม่เป็นไรปล่อยวางไปกลับมาที่คำบริกรรมกลับมาที่ลมหายใจใหม่ทำแบบนี้บ่อยๆเสมอๆจิตก็ค่อยๆเกิดความสงบระงับตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อจิตเป็นความว่าง นี่เป็นวัตถุประสงค์เราต้องการความปล่อยวางความว่างในความว่างมีความรู้ นะมีความรู้อยู่มีผู้รู้อยู่ผู้รู้ว่าตอนนี้ขณะนี้จิตเรามีความว่างอยู่เราก็กลับมาอยู่ที่ความรู้นี้ลมหายใจหมดก็ไม่เป็นไรบริกรรมพุทโธไม่ได้ก็ไม่ต้องนะเรามาอยู่ที่ความรู้นี้นะเราเริ่มทิ้งกรรมฐานแล้วนี่เป็นสิ่งที่ถูกจิตเกิดความสงบขึ้นมาเกิดความว่างปล่อยวางอารมณ์ต่างๆนะเป็นความรู้เด่นขึ้นมาเราก็อยู่ที่นี่เรียกว่าจิตที่มีภูมิสมถะนะภูมิแห่งความที่จิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นระดับนี้ ไม่ได้สนใจขณะนั้นกายดับไปจากความรู้สึกลมก็ดับกายก็ดับไม่มีอะไรมีแต่ความรู้เด่นขึ้นมาแล้วก็ทรงตัวนั้นนานแสนนานตามกำลังแห่งสมาธินั้นบางคนก็นั่งได้หลายๆชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชั่วโมงแล้วแต่ภูมิสมาธิของแต่ละคน จิตถอนออกมาแล้วหากเราไม่ได้เดินปัญญาเราต้องการ ฝึกหัดชำนาญในความสงบเราก็บริกรรมใหม่ ขณะที่จิตถอนออกมาเราก็บริกรรมสำทับลงไปดูลมหายใจต่อไปจิตก็เข้าไปสู่สมาธิอีกรอบหนึ่ง นะเข้าเข้าออกออกแบบนี้ในความสงบในความตั้งมั่นนี้จิตจะเกิดความชำนาญในการเข้าออกสมาธิ อันนี้เป็นภูมิสมถะ แต่เราฝึกหัดเราไม่ใช่ต้องการแค่ความสงบระงับตั้งมั่น นะการสงบระงับตั้งมั่นเราต้องการสมาธินี้เป็นบาทฐานไปเดินปัญญาต่อไป วิปัสสนาคือเห็นความเป็นจริง นะคนเห็นความเป็นจริงอ่านหนังสือมาเขาก็เข้าใจธรรมะ เราเคยอ่านหนังสือมาเกิดแก่เจ็บตายแต่ทำไมตายจริงเรายังกลัวเรายังทุกข์ คนรักเราตายตายจากไปทำไมเรายังทุกข์อยู่ นะเราทุกคนรู้ธรรมะแต่ไม่เห็นธรรมะแต่ปล่อยวางยังไม่ได้เป็นแค่ระดับสุตตะ เรานั่งมาทุกเวทนาเกิดขึ้นมานะเจ็บปวดแข้งปวดขาขึ้นมาเคยฟังธรรมะมาเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ของเราทำไมเรายังเดือดร้อนอยู่ เพราะการได้ยินได้ฟังธรรมะเป็นแค่ปริยัติเป็นแค่ข้อมูลแต่จิตเราไม่ได้เห็นจิตเราไม่ได้ยอมรับจิตเราปล่อยวางไม่ได้ประโยชน์มันก็ยังไม่ได้ได้มีมากมายสำหรับ การได้ยินได้ฟังเพียงเท่านั้น นะต้องมาประพฤติปฏิบัติต่อไปจิตที่มีสมาธิที่ตั้งมั่นนี่สามารถแยกได้ เราจะเห็นเลยกายก็เป็นกายจิตก็เป็นจิตอาการของจิตก็เป็นอาการของจิตแยกออกไปต่างคนต่างจริง อาการจิตก็คือความสุขความทุกข์สัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งที่ปรากฏออกมาเป็นอาการของจิต แม้แต่ตัวจิตผู้รู้เองก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง นะร่างกายก็เป็นสิ่งหนึ่งเวทนาสุขทุกข์ของกายของใจก็เป็นสิ่งหนึ่งต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างจริง ปัญญาวิปัสสนาคือจิตดวงนี้มาพิจารพิจารณาต่อไปคอยสังเกตต่อไปจะเห็น นะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเห็นเป็นในหลักแง่ไตรลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่สภาพเดิม นะเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนั้นแล้วไม่ใช่ตัวตนของเราผู้รู้ก็เป็นคนรู้ไปสิ่งนั้นก็เป็นสภาวะสิ่งหนึ่งต่างคนต่างจริงไปไม่เกี่ยวกัน นะเห็นความเกิดดับเห็นความบังคับบัญชาไม่ได้นะถึงมีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับที่วุ่นวายก็คือจิตหลงเราไปหลงยึดมั่นถือมั่นในธาตุขันธ์รูปนามกายใจนี้เป็นต้นเหตุนะโดยอำนาจแห่งสมาธิโดยอำนาจแห่งปัญญาปัญญาที่มีสมาธิหนุนนะมีกำลังมากเราแยกธาตุแยกขันธ์เห็นความจริงได้ แต่ถ้าเราไม่มีสมาธิหนุนก็เป็นแค่ความคิดด้วยสมองแยกธาตุแยกขันธ์ไม่ได้จริงๆหรือเป็นแค่ฝึกหัดระดับสติไม่มีกำลังที่จิตตั้งมั่นเราก็ไม่สามารถแยกกายแยกขันธ์ได้อย่างชัดเจนเห็นความเป็นจริงนี่เป็นวัตถุประสงค์ของการที่เรามาเจริญจิตตภาวนาเมื่อเห็นความเป็นจริงด้วยปัญญาแล้วจิตจะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นเพราะรู้ว่าการยึดมั่นถือมั่นเป็น เหตุแห่งความทุกข์ เรายึดมั่นคราใดก็เป็นความทุกข์ปรากฏปรากฏขึ้นมาในจิตในใจของเราเหมือนเรากอดกองไฟอยู่ตลอดเวลา นะคนมีปัญญาไม่มีใครโง่ไปกอดกองไฟ กองไฟร้อนเราดูว่าสิ่งนี้ร้อนเราก็จะต้องปล่อยวาง จิตมันเป็นลักษณะแบบนั้น นะรู้ว่าร้อนไม่ไม่ไม่มีใครเข้าไปกอดกองไฟหรอกนะยกเว้นคนหลงนะเห็นกองไฟนี้มันเป็นของสนุกของน่าเพลิดเพลินเห็นรูปนามกายใจนี่เป็นของเพลิดเพลินน่ารักใคร่ยินดีน่าหวงแหนน่าทนุถนอมเข้าไปกอดเข้าไปยึดเลยเกิดความทุกข์ขึ้นมาคนมีปัญญาเห็นโทษเห็นภัยเห็นความเป็นจริงเห็นไตรลักษณ์ในสิ่งเหล่านี้นะเห็นความไม่มีคุณค่าไม่มีแก่นสารอะไรจิตดวงนั้นก็จะเกิดการปล่อยวาง นะให้ทุกๆท่านมีแผนที่เดินทางที่ถูกต้องเราจะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางเส้นนี้ผู้ที่หวังมรรคผลนิพพาน นะเราต้องเดินให้ถูกต้องเดินด้วยความภาคความเพียรแล้วเราจะไปได้ไปถึงจุดมุ่งหมายของเราได้การทำความความภาคความเพียรก็มีความเหน็ดเหนื่อย นะมีความ ต้องใช้ความพยายามมาก มีทุกเวทนาในการทำความเพียรมีความเหน็ดเหนื่อยแล้วต้องสู้เอา นะสำหรับคนที่มา ทำความดีอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่เจริญจิตตภาวนาให้คุณพ่อคุณแม่เราต้องคอยสอนใจตัวเอง นะคนมีปัญญาต้องคอยสอนต้องคอยหาอุบายมาสอนตัวเองเพื่อให้เราทำความดีต่อเนื่องไป ถ้าเราให้กิเลสนำทำเราก็เลิกทำความเพียรง่ายๆเรานั่งภาวนาเหนื่อยบางคนก็เหนื่อยแล้วเราก็เลิกซะ นะร่างกายมันเมื่อยแล้วเราก็เลิกซะทำความดีอะไรก็แล้วแต่นะเกิดความเหนื่อยเหนื่อยเราก็เลิกซะ นะแต่ถ้าคนที่มีสติปัญญารู้จักคอยสอนใจตัวเองหาอุบายสอนใจตัวเองตลอดเวลานะเราก็ต้องมีอุบายสอนตัวเอง เรามาบวชให้คุณพ่อคุณแม่เราต้องมาเทียบดู นะคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามาเหนื่อยแค่ไหน ตอนคลอดเราดูแลเราทุกข์แค่ไหน นะทุกเวทนาที่แม่ต้องเจ็บตอนคลอดเราเลี้ยงดูเราเหนื่อยแค่ไหนการละที่เรามาตอบแทนแค่นี้เหนื่อยแค่นี้เทียบกับที่คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยเพราะเรามันเทียบกันไม่ได้เลย นะเราทำเหยาะๆแย่ๆจะไปคิดตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะมันจะไปตอบแทนได้แค่ไหน สิ่งที่พ่อแม่ให้เรามาเหนื่อยมาเพราะเราทุกข์มาเพราะเรามากมายเราก็ทำอย่างเต็มที่เหนื่อยแล้วอดทนทำความดีอุทิศให้ท่าน ภาวนาเพื่อมรรคผลนิพพานเกิดทุกเวทนามาระลึกเถอะ เราการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยในสังสารวัฏนี่มันน่ากลัว ตกนรกนี่มันร้อนกว่านี้เยอะมันทุกข์กว่านี้เยอะมันเจ็บปวดทรมานมากกว่านี้เยอะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นความลำบากที่มันปรากฏขึ้นมามันทุกข์กว่านี้เยอะวันนี้เราทำความเพียรเพื่อความพ้นทุกข์ทุกข์เพราะทำความเพียรเพื่อต่อไปเราจะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาทุกข์อีกมีกำลังใจสู้กับกิเลสแบบนี้เราก็ฝ่าฟันผ่านไปได้ หากเราเหนื่อยเราเมื่อย นะนิดๆหน่อยๆเราไม่มีความอดทนร้อนหน่อยหิวหน่อย ทุกเวทนาในการนั่งนานเดินนานมากหน่อยแล้วก็เลิกทำความเพียรโอกาสสำเร็จมียาก นะเราต้องหาอุบายสร้างอุบายขึ้นมาต่อสู้กิเลสในใจนะตลอดเวลาครูบาอาจารย์นะเป็นคนแค่แนะ ไม่ได้อยู่กับกับเราตลอดเวลานะเราต้องใช้สติปัญญาของเราคอยสอนคอยตักเตือนตัวเองตลอดถึงการโอกาสก็มาไต่ถามครูบาอาจารย์ข้อติดขัดมาฟังอุบายแล้วเราก็ไปทำต่อแต่ระหว่างที่เราทำความเพียรเราก็ต้องมีอุบายคอยต่อสู้นะคอยสู้ตลอดไม่ใช่ทำแบบทื่อๆ ทำแบบทื่อๆก็โดนกิเลสย่ำเอาตลอดเวลา ไม่มีโอกาสจะได้ เงยหน้าขึ้นมานะเราต้องใช้สติปัญญาตลอดเวลาสติปัญญาของเราอย่าทิ้งเปล่าๆกิเลสนี่ฉลาดมาก นะไม่งั้นเราไม่มาเวียนตายเวียนเกิดมานานขนาดนี้เรานับชาติไม่ได้ เรามาเวียนตายเวียนเกิดนานมากเพราะว่ากิเลสฉลาดแล้วเราแพ้กิเลสมาทุกชาติ ชาตินี้ทำให้มันจริงนะทำให้มันถึงนะจะได้มีวันที่ชนะกิเลสได้บ้างนะให้ทุกๆท่านตั้งใจนะทำความภาคความเพียรจะได้มีความเจริญในทางธรรมกันทุกๆท่าน